ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ2ระบบสุดๆเลยคันนี้โคตรประหยัดแล้วโคตรดีกับ Toyota c-hr 1.8 ตัว Hybrid ค่ะใครสนใจนะคะอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดได้เลยคันนี้เป็นสีหายากอีกต่างหากไม่ใช้งานเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นใครสนใจอยากหารถสวยๆสไตล์หรูคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สีนี้นะออกห้างป้ายแดงบอกเลยตอนนั้นรอนานถึงประมาณ3เดือนอยู่กับเราค่ะมีเพียงแค่1คันเท่านั้นปรับสภาพให้เราเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะสนใจทักแชทแอดไลน์ดูได้เลยนะคะดูสอบถามรายละเอียดได้ภายในออปชั่นมีมาให้แล้วเต็มๆสนใจนะคะอย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะมีเพียงแค่1คันเท่านั้นทักแชทแอดไลน์เข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะโทรด่วนสายด่วนได้เลยตลอด24ชั่วโมงคันนี้คุมโทนภายในเป็นเบาะหนังสีดำออปชั่นมีมาให้แล้วครบเลยเกียร์ออโต้ค่ะแล้วก็ได้ปี 2019 ด้วยดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพไม่ติดบัตรบูโรบัตรประชาชนเพียง1ใบรับรถกลับบ้านภายใน1วันได้เจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A ค่ะจัดมาแล้วค่ะพี่ๆรถสวยสภาพดีสีหายากนะคะกับ Toyota c-hr คันนี้ 1.8 ตัวไฮบริดด้วยชอบรถ2ระบบทั้งระบบน้ำมันและระบบไฮบริดต้องจัดเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้นใครมองหารถสวยสภาพดีคันนี้นะบอกเลยน้องๆป้ายแดงใช้งานเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะแล้วได้ปี 2019 ด้วยสนใจสอบถามรายละเอียดทักแชทแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นเบอร์ส่วนตัวนะคะติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะคันนี้บอกเลยโครงสร้างนะรับประกันแน่นอนเดิมแท้แน่นอนไม่มีเฉียวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอน 100% เล่มไม่มีการชำรุดสูญหายนะคะไว้ใจได้นะคะสามารถเช็คประวัติได้เลยรถหน้าที่เห็นไหม สภาพนี้บอกเลยน้องๆป้ายแดงค่ะเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะตัวใหม่นะคะมายังไงเราจำหน่ายออกไปแบบนั้นเลยไม่มีกรอไม้ไม่มีกลับสีมาแน่นอน 100% เครื่องยนต์นะแท้ๆเดิมๆไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนแน่ๆนี่เรามาดูนะคะมาดูสภาพความเดิมของด้านตัวไฟนะคะเบ้าไฟแท้ๆเลยค่ะนะคะยังมีเห็นไหม ยังมีโลโก้ของ Toyota นะคะระบุรุ่นมาให้ชัดเจนค่ะสำหรับ Toyota c-hr คันนี้นะคะเหลี่ยมสีคมชัดค่ะเนียนใสกริบแน่นอน 100% Daytime Running Light ค่ะเป็นระบบแบบ LED เส้นสายใช้งานแบบว่าว้าวเลยคันนี้เหลี่ยมสีคมฝากระโปรงค่ะไม่มีลักยิ้มค่ะชัดทุกจุดบอกเลยคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะรอบคันเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะใช้งานได้นะคะควบคุมครบๆเลยกระจังหน้านี่เห็นไหมคะให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้ค่ะไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว โอ้โหป้ายทะเบียน ว้าวจริงป้ายทะเบียนสวยด้วยนะคะ8กไก่บใบไม้3855แถมโลโก้นะคะแล้วก็ไฟหน้านะคะซ้ายขวาเทียบกันแล้วใสเนียนกริบสุดๆไปเลยโลโก้ค่ะสัญลักษณ์บ่งบอกค่ะมีสีฟ้าแกมมาด้วยแบบนี้บอกเลยคันนี้ระบบไฮบริดแน่นอน 100% นะคะพี่ๆค่ะ ก็มาดูด้านข้างกันอีกสักนิดนึงค่ะระหว่างรอยต่อกันชนค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะให้ดูกันละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะเนียนกริบค่ะนะคะสวยนะคะแล้วก็ไม่มีดุ้งไม่มีอ้าเลยค่ะส่วนของนะคะซุ้มล้อค่ะ เหลี่ยมมุมนะคะชัดเจนนะคะคมๆใสๆกริบๆไม่มีลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะก้มลงมาสักนิดนึงค่ะไม่มีนะคะรอยเบียดระหว่างฟุตบาทเลยนะคะสีทูโทนจัดๆเลยคันนี้ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้นะคะ CHR ของเราจะใช้ยางขอบ 17 นะคะพี่ๆใช้ยางขอบ 17 แล้วได้ยางปี 2022 นะคะไม่เป็นไรใครจบในคลิปนี้นะดูคลิปนี้มาเดี๋ยวอยู่จัดให้นะคะใส่เลยทั้ง 4 เส้นเดี๋ยวให้เป็นยางปี 2024 ไปเลยนะคะนี่นะคะ สัญลักษณ์อักษรค่ะระบุรุ่นมาให้เต็มที่เลยคันนี้แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะติดมาให้แล้วรอบคันความเข้มนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะคะรอบคันเลยคันนี้นะคะจัดมาให้นะคะฟิล์มไม่หลุดไม่ลอกนะคะไม่ร่นไม่ย่นไม่อ้าแน่นอน 100% นะคะกุญแจเป็นระบบแบบ smart keyless ค่ะเราสามารถนะคะเปิดเข้าไปได้เลยค่ะพี่ๆค่ะระบบทุกอย่างในตัวคันนี้ค่ะบ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าใช้เป็นระบบไฮบริดเพราะฉะนั้นทุกอย่างระบบปรับไฟฟ้าแน่นอนในส่วนของแบตเตอรี่ยังมีรับประกันเหลือๆอยู่อีกครึ่งทางเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะตัวแบตนะคะรับประกัน 10 ปีของเรารถปี 2019 เพราะฉะนั้นนะคะเหลือๆใช้งานไปอีก 5 ปีได้เลยค่ะในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ หัวน็อตนะคะไม่ขยับเลยนะคะเสาหลักเขาเอค่ะเห็นไหมคะ ให้ดูกันชัดๆค่อยๆดูกันแบบนี้เลยพี่ๆค่ะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเสากลางนะคะสติกเกอร์นะคะคำเตือนคำอธิบายอยู่ครบหัวน็อตเห็นไหมคะไม่ขยับใดๆทั้งสิ้นเลยสีเดียวกันกับตัวรถเม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบแล้วก็ ในส่วนของซิลิโคนนะคะไม่มีดึงออกมาทำสีแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นคันนี้นะปลอดภัยสุดๆเลยนะคะปุ่มสตาร์ทค่ะเป็นแบบ push start นะคะแล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะคะไม่แตกไม่หักไม่บิดไม่เบี้ยวเนาะพวงมาลัย3ก้านพี่ เห็นไหมฮะ multifunction มาให้แล้วครบเลยคันนี้หน้าจอนี่ดีไซน์แบบเลิศมากนะคะแล้วก็คอนโซลค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆภายในเบาะหนังบอกเลยตึงแล้วก็เกียร์แบบนี่กันไหมเห็นไหมแล้วตัวนี้เป็นเบรกมือนะคะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะเบรกโฮมีมาให้แล้วครบเลยกันลื่นกันถลายแล้วระบบแบบ EV นะคะมีมาให้ครบจบเลยคันนี้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะปุ่มปรับระดับนะคะนี่คือแบบ ใช้งานเห็นไหมมีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะหน้าจอระบบแบบ DVD touch screen มาให้แล้วครบค่ะเบาะหนังนะคะเบาะหนังนั่งสบายนะแบบนี้เหมือนมันจะโอบตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแบบ ไม่อยากจะพูดคันนี้ใครได้ไปนะฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากนะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะถ้าผ่อนยาวๆเลยคันนี้ผ่อนหลักพันนะ เห็นไหมคะให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขานี่ใช้งานได้แบบ เดิมมากคันนี้ทุกอย่างหนังแบบยังหอมๆหนังอยู่เลยใครสนใจนะรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้นะคะแล้วสีนี่แบบสีเอกลักษณ์มากนะคะ เปิดมาดูด้านท้ายกันสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะให้ดูกันแบบเรียวๆให้ดูกันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทุกจุดนะคะแต่ว่าถ้าสนใจเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้สายด่วนเข้ามาค่ะเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง098ค่ะ7067324นะคะติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยค่ะหรือนะคะสะดวกเข้ามาที่บริษัทเรียนเชิญนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะตั้งอยู่ถนนเสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะพี่เห็นไหมสภาพนี่เห็นไหมเรารับรถแต่เกรด A เข้ามานะคะรถที่นี่นะคะเป็นรถที่ต้องผ่านการตรวจนะคะแล้วก็ได้มาตรฐาน 4-5 ดาวนะคะต้องได้มาตรฐานนี้เท่านั้นนะคะถึงจะมาจอดอยู่ที่นี่ได้นะคะด้านหลังด้านท้ายค่ะเห็นไหมคะนี่สายเนียนกริบค่ะหน้าจอโทษทีค่ะตัวไฟนะคะ หลอดค่ะ LED เรียงเม็ดเส้นสวยใสมากนะคะแล้วก็นี่ไม่มีแบบว่าคราบอะไรใดๆทั้งสิ้นเจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากนะคะเฉลี่ยเพียงแค่นะคะปีละ10,000 กิโลนิดๆเท่านั้นเองใครสนใจนะอย่าลืมนะคะทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ๆคะเส้นสายค่ะในส่วนของเส้นไล่ฟ้าค่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะสปอยเลอร์มีมาให้ครบไฟเบรกมีมาให้ครบเป็นเบรกแบบ LED แล้วให้เรียบร้อยนะคะตัวไฟนี่ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถรุ่นนี้นะคะรีบจับรีบจองรีบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยด้านบนนะคะเป็นหลังคาดำนะคะคันนี้นะคะเป็นหลังคาดำตัวไฮคือตัวท็อปแล้วนะคะตัวท็อปแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลรถที่นี่สวยทุกคันค่ะสามารถเช็คประวัติได้ทุกคันรถของเรานะไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนรับประกันโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม 100% สามารถนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูเครื่องดูเกียร์นะคะเช็คประวัติว่ารถคันนี้นะคะเล่มทะเบียนเป็นมือที่เท่าไหร่แล้วนะคะรถมาจากที่ไหนมีการเข้าศูนย์ไหมเช็คระยะจริงๆไหมทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยต่างจังหวัดซื้อได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะดูแลเรื่องเอกสารนะคะติดต่อได้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะไปหาพี่ถึงหน้าบ้านหน้าชันเรือนรถสไลด์เรามีบริการนะคะแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพไม่มีติดแบล็คลิสต์บูโรพี่ทักเข้ามาได้เลยค่ะสนใจสอบถามเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยทักแชทเข้ามาหรือสายด่วนเข้ามาเจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ